วันนี้มีนักเรียนคนหนึ่ง ส่งเรื่องราวตอนเช้ามาให้เราค่ะ ชื่อว่าลิส จากออสเตรเลีย ลิสเขียนมาแบบง่ายๆ แต่เราว่าน่ารักมาก ลิสเขียนว่า ตื่นประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ แต่แฟนตื่นก่อนอีก เขาไปชงกาแฟ แล้วก็เปิดเพลงเบาๆ บางทีก็เป็นเพลงเก่าๆ เราที่ชอบเหมือนกัน ตอนนั้นยังง่วงอยู่เลย แต่พอได้ยินเสียงเพลง ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น ล้างหน้า แปรงฟัน แล้วก็เดินออกมา เขายื่นกาแฟให้ ไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มให้ ก็รู้เลยว่าเขาตั้งใจให้จริงๆ วันนี้เรากินขนมปังกันง่ายๆ เขาชอบใส่แยม แต่เราใส่นมข้นแบบไทยๆ กินไปคุยไปนิดหน่อย เขาถามว่า วันนี้มีเรียนกี่โมง เราก็บอกว่า เก้าโมงยังทันอยู่ ก่อนออกไปทำงาน เขาพูดว่า ตั้งใจเรียนนะ แค่นั้นเลย แต่ใจฟูทั้งวัน แล้วเราคิดยังไง มันธรรมดานะ แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ ไม่ต้องมีคำหวาน ไม่ต้องโพสต์รูป แค่มีคนที่อยู่ด้วยกันแบบเงียบๆ ก็พอแล้ว อยากให้ทุกคนลองเขียนมาแบบนี้บ้าง เล่าสั้นๆว่า ตอนเช้าของคุณเป็นยังไง จะตลก จะชิล จะง่วงๆก็ได้ ส่งมา แล้วเราจะอ่านให้ในตอนหน้า
Did you like it? Please follow us and comment to tell us what you learned. See you again. Bye.